หลักการพิจารณาอาหาร ภิกษุทั้งหลาย ก็กพลีการาหาร อาหารคือคำข้าวจะพึงเห็นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนภรรยาสามีสองคน ถือเอาเสบียงสำหรับเดินทางเล็กน้อย เดินไปสู่หนทางอันกันดาร สองสามีภรรยานั้นมีบุตรน้อยคนเดียวผู้น่ารักน่าเอ็นดูอยู่คนหนึ่ง เมื่อขณะเขาทั้งสองกำลังเดินไปในหนทางอันกันดารนั้น เสบียงสำหรับเดินทางที่เขามีอยู่เพียงเล็กน้อยได้หมดสิ้นไป หนทางอันกันดารนั้นยังเหลืออยู่ เขาทั้งสองนั้นยังไม่เดินผ่านหนทางอันกันดารนั้นไปได้ ครั้งนั้นแล สองภรรยาสามีทั้งสองนั้นได้มาคิดกันว่า เสบียงสำหรับเดินทางของเราทั้งสองที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยนี้ ได้หมดสิ้นลงแล้ว หนทางอันกันดารนี้ยังเหลืออยู่ ทั้งเรายังไม่เดินข้ามหนทางอันกันดารนี้ไปได้ อย่ากระนั้นเลย เราทั้งสองคนพึงฆ่าบุตรน้อยคนเดียวผู้น่ารักน่าเอ็นดูนี้เสีย แล้วทำให้เป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง บริโภคเนื้อบุตรนี้แหละ เดินข้ามหนทางอันกันดารที่ยังเหลืออยู่นี้กันเถิด เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ เราทั้งสามคนจะต้องพากันพินาศหมดแน่ดังนี้ ครั้งนั้นแหละภรรยาสามีทั้งสองนั้น จึงฆ่าบุตรน้อยคนเดียวผู้น่ารักน่าเอ็นดูนั้น แล้วทำให้เป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง บริโภคเนื้อบุตรนั้นเทียว เดินข้ามหนทางอันกันดารที่ยังเหลืออยู่นั้น สองภรรยาสามีทั้งสองนั้น บริโภคเนื้อบุตรไปพลาง พร้อมกับค่อนอกไปพลาง รำพันว่าบุตรน้อยคนเดียวของเราไปไหนเสีย บุตรน้อยคนเดียวของเราไปไหนเสียดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สองภรรยาสามีนั้นจะพึงบริโภคเนื้อบุตรเป็นอาหาร ด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนานบ้าง ด้วยความมัวเมาบ้าง ด้วยความประดับประดาบ้าง หรือเพื่อตกแต่งร่างกายนี้บ้างหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้อนั้นหาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า แล้วตรัสต่อไปอีกว่า ถ้าอย่างนั้นสองภรรยาสามีนั้น จะพึงบริโภคเนื้อบุตรเป็นอาหาร เพียงเพื่ออาศัยเดินข้ามหนทางอันกันดารเท่านั้นใช่ไหม ใช่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด เรากล่าวว่า กพฬีการาหาร อันอริยสาวกพึงเห็นว่า มีอุปมาเหมือนเนื้อบุตรฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อกพฬีการาหารอันอริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้ว ราคะความกำหนัด ที่มีกามคุณทั้งห้าเป็นแดนเกิด ย่อมเป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้วด้วย เมื่อราคะ ที่ประกอบด้วยกามคุณทั้งห้าเป็นแดนเกิด เป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้ว สังโยชน์ที่อริยสาวกนั้นประกอบเข้าแล้ว จะพึงเป็นเหตุให้มาสู่โลกนี้ได้อีก ย่อมไม่มี